วันพฤหัสบดีที่ 2 ตุลาคม 2568 ยูโรป้าลีก เวลา 5 ทุ่ม 45 เฟเนร์บาห์เช่ พบกับนีซ ซึ่งเฟเนร์บาห์เช่ต้องการ 3 แต้มอย่างเร่งด่วน เพื่อไม่ให้สถานการณ์ในรอบแบ่งกลุ่มลำบากไปกว่านี้ พวกเขาได้เปรียบจากการเล่นในบ้าน ซึ่งมีสถิติที่แข็งแกร่ง และเกมรุกยังคงทำประตูได้อย่างต่อเนื่อง โดยมีเซบาสเตียน ชูมานสกี้เป็นหัวใจสำคัญในการสร้างสรรค์เกม ขณะที่ยูเซฟ เอนเนซีรีพร้อมจบสกอร์ ส่วนนีซอแม้จะมีกุนซืออย่างฟรองออนเตรที่มีประสบการณ์ แต่ปัญหาฟอร์มเยือนที่แพรวพวามาด้วยกันถึง 3 นัดติดต่อกัน เป็นสิ่งที่น่ากังวลอย่างยิ่ง เกมนี้คาดว่านีสจะเน้นตั้งรับและใช้จังหวะโต้กลับเร็ว โดยอาศัยความสามารถเฉพาะตัวของเชเรมี โบกาในการสร้างปัญหาให้กับเจ้าบ้าน อย่างไรก็ตาม ด้วยความได้เปรียบของสภาพสนาม และฟอร์มที่คงที่กว่าของเจ้าบ้าน โอกาสที่เฟเนบาเช่จะเฉือนเอาชนะไปได้มีสูง สกอร์ที่คาดไว้เฟเนบาเช่ชนะนีส2-1 ฟันธงต่อเฟเนบาเช่